นี่นะครับขบวนนำเที่ยว 911 นะครับ เมื่อถอด ขบวนออกจากขบวน 909 นะครับ ที่เป็นคันนำนะครับ ตอนนี้ขบวน 911 นะครับดีเซลรางนะครับ ก็เคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สำหรับขบวน 911 นะครับ เป็นขบวนนำเที่ยวนะครับ กรุงเทพ-สวนสนประดิพัทธ์นะครับ มีบริการเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดราชการนะครับ วันนี้พ่วงรถปรับอากาศชั้น 2 มา 1 คันด้วยนะครับสำหรับขบวน 911 ออกจากชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ